อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง บทที่ ห้า เวลา เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ เก้าสิบแปด ค่ะ ข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ เขียนเข็มนาฬิกา เขียนบอกเวลา และระยะเวลาค่ะ อ่ะ ทีนี้ในข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ ก็จะมีหน้าปัดนาฬิกามา สาม รูปนะคะ แล้วก็มีให้เติมระยะเวลา แล้วก็เติมเวลานะคะ อ่ะ มาดูกันที่รูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ เป็นหน้าปัดเปล่าๆนะคะ แล้วก็บอกเวลามาว่า เก้านาฬิกาสามนาทีนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเขียนเข็มกันค่ะ เก้านาฬิกานะคะ เข็มสั้นก็จะชี้ที่เลขเก้าค่ะ ผ่านไปสามนาที เข็มยาวก็จะชี้เลยเลขสิบสองมาสามขีดเล็กๆค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เข็มวินาทีนะคะ เข็มวินาทีของเราก็ให้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะคะ อ่ะ เข็มวินาที อ่ะ ต่อไปดูที่เข็มยาวนะคะ เข็มยาวในรูปแรกนะคะ ชี้เลยเลขสิบสองมาสามขีด ตรงกับเวลา เก้านาฬิกาสามนาทีนะคะ ต่อไปเข็มยาวในรูปที่สองนะคะ ชี้ที่เลขหนึ่งค่ะ แปลว่าเวลานี้ได้ผ่านมาแล้ว ห้า นาทีนะคะ ก็จะตรงกับเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ อ่ะ ทีนี้จาก เก้านาฬิกาสามนาทีมาถึงเวลา เก้านาฬิกาห้านาที เวลาเนี่ยผ่านไปแล้ว สอง นาทีใช่ไหมคะ ซึ่ง สอง นาทีเนี่ยถ้าเราคิดเป็นวินาทีเนี่ยเราคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง นาทีจะมีค่าเท่ากับ หกสิบ วินาทีนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ บอกระยะเวลามาค่ะว่าผ่านไปแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ วินาที อ่ะ ทีนี้ สี่ร้อยแปดสิบ วินาทีเนี่ยคิดเป็นกี่นาทีนะคะ เวลาคิดนะคะ เราก็นำ สี่ร้อยแปดสิบ ตั้งค่ะ แล้วก็หารด้วย หกสิบ ค่ะ อ่ะ หารแล้วก็จะได้ว่าผ่านไปแล้ว แปด นาทีนั่นเอง หมายความว่านับต่อจาก เก้านาฬิกาห้านาที นับต่อไปอีก แปด นาที ก็แสดงว่าจะตรงกับเวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีนั่นเองค่ะ เก้านาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ เข็มสั้นก็จะชี้ที่เลขเก้าค่ะ เข็มยาวก็จะเลยเลขสองมา สองขีดเล็กๆนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สามขีดเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเข็มวินาทีนะคะ เราก็ให้เป็นสีแดงค่ะ หรือเป็นสีอื่นก็ได้ที่เป็นคนละสีกับเข็มสั้นเข็มยาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ในข้อที่หนึ่งใหญ่ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันในข้อที่สองใหญ่ค่ะ ก็จะมีสองข้อย่อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่สองใหญ่นะคะ ให้เราแสดงวิธีคิดค่ะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ เพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งมีความยาว สาม นาที ยี่สิบแปด วินาที เพลงนี้มีความยาวกี่วินาที อ่ะ ทีนี้เราลองมาคิดนะคะว่า สาม นาทีเนี่ย มันคิดเป็นกี่วินาที จากนั้นเราจึงจะนำมาบวกกับ ยี่สิบแปด วินาทีค่ะ ก็จะทราบว่า สาม นาที ยี่สิบแปด วินาทีเนี่ย คิดเป็นกี่วินาทีนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ เรามาทำเส้นเวลากันนะคะ อ่ะ อันนี้ หนึ่ง นาที อันนี้ สอง นาที อันนี้ สาม นาที อ่ะ ต่อไป ยี่สิบแปด วินาทีนะคะ หนึ่ง นาที อ่ะ เราก็ทำเขียนบอกไปเลยว่าแต่ละช่วงเวลานี้ห่างกัน หนึ่ง นาที หนึ่ง นาทีนะคะ อ่ะ ต่อไปครบ สาม นาทีแล้ว ต่อไปก็ ยี่สิบแปด วินาทีนะคะ ซึ่ง หนึ่ง นาทีนี้นะคะ หนึ่ง นาทีอ่ะ จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ วินาทีนะคะ อ่ะ ทีนี้ หกสิบ วินาที หกสิบ วินาที หกสิบ วินาที เราก็จะเอามาบวกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปบวกกับ ยี่สิบแปด วินาทีนะคะ อ่ะ เราก็เขียนเลยว่า เนื่องจาก สาม นาที คิดเป็น อ่ะ เราก็นำสามคูณหกสิบเลยค่ะ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ดังนั้น สาม นาที ยี่สิบแปด วินาที คิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก ยี่สิบแปด เท่ากับ สองร้อยแปด วินาทีค่ะ เราก็ตอบเลยว่า สองร้อยแปด วินาที อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันในข้อที่สองนะคะ จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งขยายพันธุ์โดยการแบ่งตัวจากหนึ่งตัวเป็นสองตัว ใช้เวลา สองร้อยสามสิบห้า วินาที จุลินทรีย์ชนิดนี้ใช้เวลาในการแบ่งตัวกี่นาทีกี่วินาที อ่ะ ทีนี้เราก็ มาค่อยๆแบ่งออกนะคะ ทีละ ทีละ หกสิบ วินาที เพราะว่าเขาถามเป็นนาทีแล้วก็วินาทีด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ ก็แบ่งออกทีละ หกสิบ วินาทีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ไปแล้ว หกสิบ นะคะ แบ่งอีก หกสิบ ก็ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วเราก็แบ่งอีก หกสิบ ค่ะ แบ่งอีก หกสิบ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ สองร้อยสามสิบห้า เนี่ย ลบออก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเหลือเศษ อีก ห้าสิบห้า วินาทีนะคะ อ่ะ ทีนี้ทั้งหมดนี้เราก็อย่าลืมเขียนด้วยว่า มันคิดเป็นทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า วินาทีนะคะ อ่ะ ทีนี้ เราก็มาเขียนเลยเนื่องจาก สองร้อยสามสิบห้า เท่ากับ หกสิบ บวกกัน สาม ตัว แล้วก็บวกด้วย ห้าสิบห้า นะคะ จะได้ สองร้อยสามสิบห้า วินาที คิดเป็น สามนาที ห้าสิบห้า วินาที ดังนั้น จุลินทรีย์ ใช้เวลาแบ่งตัว สามนาที ห้าสิบห้าวินาที ประมาณนี้นะคะ เราก็ตอบเลขไทยด้วยค่ะว่า สามนาที ห้าสิบห้าวินาที อ่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูกันในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ หน้าที่ เก้าสิบเก้า นี้นะคะ ให้เป็นรูปบอลลูนมานะคะ เติมคำตอบและระบายสีค่ะ โดยที่บอลลูนเนี่ย ในแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อ่ะ แตกต่างกันยังไงก็มาดูว่า แต่ละวินาทีเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยให้เป็นสีม่วงเนาะ แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าสีม่วงเนี่ยมันจะตรงกับเวลาในบอลลูนเนี่ยกี่วินาทีนะคะ เราก็มาคิดกันก่อนค่ะ หนึ่งนาทีสามสิบหกวินาทีเนี่ยคิดเป็นกี่วินาที หนึ่งนาทีก็มีหกสิบวินาทีใช่ไหมคะ ก็หกสิบบวกกับสามสิบหกได้ เก้าสิบหกวินาทีค่ะ เก้าสิบหกวินาทีก็จะเป็นสีม่วงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดู หนึ่งร้อย อ่ะ ข้อที่สองก่อนค่ะ ขออภัยค่ะ ข้อที่สอง สองร้อยสี่สิบวินาทีคิดเป็นกี่นาที อ่ะ อันนี้เราก็นำ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยหารด้วย หกสิบ นะคะ หรือใครจะค่อยๆลบออกทีละ หกสิบ ก็ได้นะคะ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย หกสิบ ก็จะคิดเป็น สี่ นาทีค่ะ ตรงที่เขียนว่า สี่ นาทีก็จะระบายสีเหลืองนะคะ ต่อไปข้อที่สาม หนึ่งร้อยสิบ วินาที หนึ่งร้อยสิบ วินาทีคิดเป็นกี่นาที อ่ะ อันนี้เราจะนำ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยมาลบออก หกสิบ นะคะ ถ้านำ หนึ่งร้อยสิบ ลบออก หกสิบ เนี่ย ก็จะเหลือเศษ ห้าสิบ นะคะ ก็จะเหลือเศษ ห้าสิบ ทีนี้เศษ ห้าสิบ เนี่ยมันเป็นเศษวินาทีค่ะ หกสิบ ที่ลบออกเนี่ยก็คือคิดเป็น หนึ่ง นาทีนะคะ ก็คิดเป็น หนึ่ง นาที ห้าสิบ วินาทีนั่นเองค่ะ ช่องที่เขียนว่า หนึ่ง นาที ห้าสิบ วินาทีก็ให้ระบายสีฟ้านะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สาม นาที สิบแปด วินาทีคิดเป็นกี่วินาที อ่ะ ทีนี้ สาม นาทีเนี่ย อ่ะ สาม นาทีก็นำ สาม คูณ หกสิบ นะคะ ก็ได้ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นำไปบวกกับ สิบแปด ก็จะคิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วินาทีค่ะ ช่องบอลลูนที่เขียนว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วินาทีก็จะระบายสีแดงนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ อ่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ห้านาทียี่สิบเจ็ดวินาทีคิดเป็นกี่วินาที ห้านาทีเนี่ยเราก็จะนำห้าคูณกับหกสิบนะคะ ได้สามร้อยนะคะ สามร้อยบวกยี่สิบเจ็ดก็ได้เป็นสามร้อยยี่สิบเจ็ดวินาทีนะคะ ในช่องบอลลูนที่เขียนว่าสามร้อยยี่สิบเจ็ดวินาทีเนี่ยระบายสีเขียวนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ แปดสิบวินาทีอ่ะคิดเป็นกี่นาที กี่วินาที เราก็นำแปดสิบลบออกหกสิบนะคะ ก็จะเหลือยี่สิบนะคะ ก็แสดงว่ามันเหลือเศษยี่สิบวินาทีนะคะ แล้วก็คิดเป็นนาทีก็คือหนึ่งนาทีนั่นเอง หรือใครจะนำแปดสิบตั้งแล้วหารด้วยหกสิบก็ได้ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นหนึ่งเศษยี่สิบนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่นาที อันนี้เราจะนำหนึ่งร้อยหกสิบห้าตั้งนะคะ แล้วหารด้วยหกสิบนะคะ มันก็หกสิบอะไรใกล้เคียงหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็หกสิบสองนะคะ หกสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้าลบออกหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเหลือเศษ สี่สิบห้าวินาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ สองนาทีสี่สิบสามวินาทีคิดเป็นกี่วินาที อ่ะ สองนาทีนะคะ เราก็จะนำสองคูณหกสิบค่ะ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสี่สิบสามก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบสามวินาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละช่องก็จะระบายสีแตกต่างกันนะคะ อ่ะ เรามาดูกันในช่องแรกก่อนเลยค่ะ ที่เขียนว่า เก้าสิบหก วินาทีนะคะ เราก็ไปดูในบอลลูนที่เขียนว่า เก้าสิบหก วินาทีเนาะ อ่ะ อันไหนเอ่ย เก้าสิบหก วินาที อ่ะ ก็คือช่องนี้ช่องที่สองนะคะ ระบายสีม่วงค่ะ เราก็ระบายสีม่วงได้เลยอ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สี่นาที สีเหลืองนะคะ เราก็ดูตรงสี่นาทีตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เราก็ระบายสีเหลือง อ่ะต่อไป ข้อที่สาม หนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีนะคะ ก็ระบายสีฟ้านะคะ หนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีก็เป็นช่องนี้เนาะ อันนี้ก็เวลาระบายก็อ่อนๆนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดวินาทีก็ให้เป็นสีแดงนะคะ ช่องนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สามร้อยยี่สิบเจ็ดวินาทีสีเขียวนะคะ อ่า สีเขียวริมสุดเลยนะคะ ต่อไป หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีสีชมพูนะคะ ต่อไป สองนาทีสี่สิบห้าวินาทีเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยหกสิบสามวินาทีอันสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง ของเราค่ะ ในหน้า เก้าสิบแปด และ เก้าสิบเก้า เดี๋ยวเราไปรับชมแบบแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ